เฮ้ยพอพวกเจ้าเด็กโรงเรียนช่างหยสินะจะมีวันนี้จนได้เะรอใคยเหมือนหมาอยากกินกระตูกไก่หน่อยไหมล่ะพอพวกเจ้าตั้งแต่เช้าหมดแรงแล้วสิท่าลูกพี่ช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้ตัวนี้ทุเรศที่สุดงั้นไอ้ทุเรศคนที่สองมาช่วยมันก็แล้วกันชนะข่าสามคนที่ได้สิแล้วก็จะปล่อยไอหมูนี่ไปจัดให้ตามขอฮ ไม่ต้องหาอยู่นี่ไงต่อไปก็จะลากินกว่าพี่เล่มนี้อีกโอ้โหยังได้อีกรอบไหมแล้วก็ใส่หัวไปเห็นฮ้ยเลยเที่ยงแล้วสินะอดกินข้าวเที่ยงเลยไุ้ช้าช้าไม เหนื่อยทาะแกไม่สังเกตเลยความเร็วพวกเราคอยลดลงเรื่อยเรื่อยแต่ว่าอุณหภูมิน้ำเกลือกแบบเหมือนเดิมตลอดเห็นชัดว่าอาจารย์คำนวณกำลังพวกเราไว้แล้วถ้ากลับไปช้าถ้าเกรงว่าพรกพี่ตยังไหวเหรอเจ้าอุ่นจำไว้ลูกผู้ชาย้าพูดเราไม่ไหวเอามา Tha cho châu yên, tụi chim Thái, cho tôi nguyên mắt của đau sống đó thì bẹt ngoài đây ngay